กลุ่มนักพจน์สำนักมหาบรรพตตัวจริงเดินทางมาถึงและเปิดโปงว่ากลุ่มของชินมู่เป็นพวกปลอมตัวมาและขโมยเครื่องสังเวยไปหลินติงเจ้าหน้าที่นายทหารตระหนักว่าคนที่กำลังไล่เวทมนต์อยู่ในจวนเจ้าเมืองคือศัตรูที่กำลังอัญเชิญปีศาจ ในจวนเจ้าเมืองชินมู่รู้สึกว่าสำนึกรู้ของเขาได้เดินทางผ่านความมืดอันไร้ขอบเขตของโลกอื่นและเผชิญหน้ากับราชามารตู้เถียนผู้ครอบครองอาณาจักรไร้ขอบเขตแห่งตู้เถียนซึ่งมีดวงตาสามดวงอันเต็มไปด้วยเพลิงแดงฉานชินมู่กล่าวอย่างนอบน้อมว่าเขาจะสังเวยผู้ฝึกวิชาเทวะทั้งหมดในเมืองขึ้นสวรรค์ให้แก่ราชามารเพื่อขอให้ท่านจุติลงมา ราชามารตู้เถียนตอบรับด้วยเสียงกัมปนาทว่าตามเจ้าประสงค์แท่นสังเวยใต้เท้าชินมู่เปล่งแสงจ้าและทั้งเมืองขึ้นสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นภายใต้สายตาของเขาผู้ฝึกยุทธที่ยังไม่บรรลุขั้นหกทิศและคนธรรมดาถูกคัดออก เหลือไว้แต่ผู้ฝึกวิชาเทวะซึ่งเป็นเครื่องบูชายัญที่ราชามารต้องการราชามารตู้เถียนไม่สนใจคำสั่งของชินมู่และประกาศว่าเขาจะยืมสำนึกรู้ของชินมู่เพื่อจุติมายังเมืองนี้ทำให้ร่างของชินมู่แข็งทื่อขยับไม่ได้พลังอำนาจและสำนึกรู้ที่โหดเหี้ยมของราชามารถาโถมเข้าใส่ชินมู่จนผิวรูปสลักแตกออกและขยายใหญ่ขึ้นถึงสิบห้าวา แสงสายฟ้าพุ่งจากหว่างคิ้วของชินมู่จุดที่เชื่อมต่อกับราชามารจนเขาเลื่อนไหลและได้กลิ่นเนื้อไหม้ชินมู่กัดฟันฝืนโคจรวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะเพื่อป้องกันสำนึกรู้ของตนเองกลุ่มนักพจน์สำนักมหาบรรพตตัวจริงมาถึงและใช้วิชาลับบัญชามารถอนทัพเพื่อทำลายร่างจุติของราชามารแต่ราชามารตู้เถียนใช้สายฟ้าจากดวงตาสังหารนักพจน์เหล่านั้นจนเป็นเถ้าถ่านในจังหวะที่บัญชามารถอนทัพฉายลงบนร่างราชามารชินมู่ก็ชิงการควบคุมร่างกลับคืนมาได้และรีบถอยห่างชินมู่ตระหนักว่ามารที่เขาเรียกมานั้นโหดเหี้ยมผิดปกติและไม่ฟังคำสั่งของผู้เรียกมันไม่ใช่มารเทวะธรรมดาชินมู่สั่งให้กิเลนมังกรเผยร่างจริงยาวกว่าหกสิบวาพาทุกคนหนีออกจากเมือง ราชามารตู้เถียนตามมาติดๆและประกาศว่าเขาจะใช้ซากศพในเมืองนี้สร้างแท่นสังเวยขนาดใหญ่พิเศษเพื่อเรียกร่างจริงและผู้คนจากโลกตู้เถียนให้ลงมายังโลกนี้ ขณะที่กิเลนมังกรถูกราชามารผนึกไว้มีชายกลางคนผู้หนึ่งขี่มังกรไร้เขาเข้ามาปะทะกับราชามารตู้เถียนอย่างดุเดือดเขาคือราชามังกรแห่งสำนักขี่มังกรราชามารตู้เถียนสั้นราชามังกรและมังกรไร้เขา ด้วยหมัดเดียวจนกระอักเลือดและใช้เสียงคำรามสี่ใบหน้าสร้างขึ้นพลังทำลายล้างใส่ผู้คนกิเลนมังกรถูกสายฟ้าจากดวงตาของราชามารเข้าที่ก้นจนร่วงลงมาจากฟ้าแต่หนังหนาจึงรอดชีวิตกลับมาได้ราชามารตู้เถียนเปิดเผยว่าตนเองคือผู้เผยแพร่อักษรรูนบัญชาผีย้ายเทพเคลื่อนทำให้เย่ชิงหงตกตะลึงกับสิ่งที่ฉินมู่เรียกมาฉินมู่รู้ว่าหลงเจียวนั้นกำลังตามมาจึงรีบสั่งให้ทุกคนหนีฉินมู่และฮู่หลิงเอ๋อพากิเลนมังกรที่บาดเจ็บหนีออกจากเมืองขึ้นสวรรค์ขณะที่ราชามารตู้เถียนตัวสูงใหญ่กำลังต่อสู้กับยอดฝีมือในเมืองเช่นราชามังกรแห่งสำนักขี่มังกรราชามารใช้เลือดและกระดูกของผู้ที่ถูกสังหารมาก่อสร้างแท่นสังเวยขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมเรียกร่างจริงของตนมายังโลกนี้เมืองขึ้นสวรรค์ถูกทำลายจนพังพินาศและเต็มไปด้วยความระส่ำระสาย ฉินมู่และพวกถูกแรงสั่นสะเทือนจากการต่อสู้ซัดกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บและพลัดหลงจากเพื่อนๆฉินมู่พบกับหลงเจียวหนันที่บาดเจ็บหนักและขี่งูยักษ์ตามมาหลงเจียวหนันพยายามใช้ทักษะสังหารฉินมู่ซึ่งเขาหลบเลี่ยงด้วยวิชาเคลื่อนย้ายระยะไกลที่พัฒนามาจากเสื้อคลุม เพื่อรักษาบาดแผลหลงเจียวหนันได้ใช้กลวิชาประหลาดของสำนักขี่มังกรลอกคราบหนังมนุษย์เดิมออกมาเผยให้เห็นเรือนร่างเปลือยเปล่าของสตรีผู้เย้ายวนซึ่งทำให้ฉินมู่ประหลาดใจอย่างยิ่งและสงสัยว่าตกลงแล้วหลงเจียวหนันนั้นเป็นชายหรือหญิงกันแน่ในขณะเดียวกันบนท้องฟ้าเหนือเมืองขึ้นสวรรค์เกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงท้องฟ้าฉีกปีออกเผยให้เห็นห้วงมิติมืดและมารฟ้านับหมื่นจากโลกตู้เถียนได้ทะลักมาอย่างไม่หยุดหย่อนซากศพของพวกมันที่เข่นฆ่ากันเองตกลงมาถมแท่นสังเวยทำให้แท่นสังเวยยิ่งขยายใหญ่และเปล่งแสงเจิดจ้าฉินมู่ตระหนักว่าตนเองได้สร้างภัยพิบัติทั้งร้ายแรงกว่าการวางยาสลบทั้งสถาบันจักรวรรดิเสียอีกก่อนจะรีบหนีต่อไปเพราะเห็นหลงเจียวหนันค้นพบที่ซ่อนของเขาแล้ว เหนือเมืองขึ้นสวรรค์วังวนมิติได้กลายเป็นทางเชื่อมสู่โลกอื่นอย่างสมบูรณ์ฝูงมารฟ้าหลั่งไหลออกมามืดฟ้ามัวดินราชามารตู้เถียนยืนอยู่บนแท่นสังเวยที่สร้างจากเลือดและกระดูกเปิดแขนต้อนรับเหล่ามารและประกาศว่าจะเหยียบย่ำโลกใหม่ หลงเจียวนั้นเห็นบิดาราชามังกรและมังกรไร้คู่อยู่ใต้เท้าของราชามารอีกทั้งเจ้าลัทธิอีกคนก็ถูกตัดศีรษะเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ขณะที่ฉินมู่กำลังต่อสู้กับฝูงมารที่ล่วงลงมาแสงเจิดจ้าจากทิศใต้ได้กรีดท้องฟ้าเข้ามามันคือกลุ่มขบวนกระบี่ที่ก่อตัวจากกระบี่บินนับล้านเล่ม กลุ่มกระบี่ได้กวาดล้างฝูงมารฟ้าที่ปกคลุมท้องฟ้าอย่างรวดเร็วทำให้ซากศพของมารร่วงลงมาราวกับห่าฝนราชามารตู้เถียนสีหน้าแปรเปลี่ยนและเร่งกระบวนการอัญเชิญร่างจริง ขาข้างหนึ่งกำลังจะเหยียบลงมาและสร้างม่านคุ้มกันสีดำขนาดมหึมาเหนือเมืองและกระบี่บินนับล้านเล่มปะทะกับม่านดำสร้างขึ้นเสียงอันทับซ้อนอย่างมหันต์ที่ทะลวงแก้วหูของผู้คนและเหล่ามารในบริเวณนั้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสฝั่งเมืองระเบียบยุทธราชครูสันตินิรันดร์เฝ้าดูเหตุการณ์และระบุว่าผู้ที่ควบคุมกลุ่มกระบี่นั้นมีกำลังฝีมือไม่ห่างไกลจากเขาและแกร่งกล้ากว่าสามปีศาจเฒ่าที่เคยลอบโจมตีราชครูกล่าวว่าผู้ที่อัญเชิญมารมาคือฉินมู่ได้สร้างความดีความชอบใหญ่หลวงในการทำร้ายเมืองขึ้นสวรรค์โดยไม่ให้ทหารต้องสละเลือดเนื้อและยืนยันว่าการตัดสินบาปบุญคุณโทษของเขาขึ้นอยู่กับชนรุ่นหลังเท่านั้น ราชครูสันตินิรันดร์ข้ามแม่น้ำมาถึงยังเมืองขึ้นสวรรค์อย่างรวดเร็วและใช้แสงกระบี่ที่บรรจุกฎเกณฑ์อันลึกล้ำตัดศีรษะของร่างจำแลงราชามารตู้เทียนขาดทันทีเมื่อราชามารถูกสังหารม่านคุ้มกันก็สลายไปและวังวนบนท้องฟ้าที่กำลังขยายตัวก็หยุดลงทำให้ร่างจริงของราชามารถูกบีบให้ดึงขากลับไปทันใดนั้นหีบไม้ลอยละลิ้วมาเปิดออกและใจกระบี่ที่ฉินมู่เคยเข้าใจว่าเป็นลูกกลมเงินธรรมดาในโรงตีเหล็กนับล้านเล่มได้พรั่งพรูเข้าสู่หีบนั้นอย่างรวดเร็ว หีบไม้ร่วงลงในป่าฉินมู่รีบตามไปและเห็นผู้เฒ่าในชุดผ้าฝ้ายช่างตีเหล็กใบกำลังแบกเตาหลอมตีเหล็กและถือกล่องไม้ใบนั้นอยู่ผู้เฒ่ายิ้มให้ฉินมู่เผยให้เห็นโพรงปากอันไร้ลิ้นขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ